ดีค่ะดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 4 ได้รับมอบหมายให้รายงานในหัวข้อเรื่อง การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งมีสมาชิกรับผิดชอบงานดังนี้ ทางขวามือ 1. เด็กชายอมรวุฒินพเก่ง 2. เด็กชายเสกสรรเทพทะเล ทางซ้ายมือเด็กหญิงอรนภาทับทิมหิน และดิฉันเด็กหญิงสุภาพรบัวสมแพ่ง
ชมได้ครับ หลักการปฐมพยาบาลมีดังต่อไปนี้ 1การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ 2 ให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ 3 โดยทั่วไปและกรณีฉุกเฉินที่จะทำให้ผู้ป่วยมีความเสียชีวิตดังนั้นในการปฐมพยาบาลต้องดูแลให้ทั่วถึงและปลอดภัยต่อผู้บาดเจ็บ 4 การขอความช่วยเหลือจากแพทย์ โดยการขอโดยตรงที่โรงพยาบาล หรือขอความช่วยเหลือจากทางโทรศัพท์ ข้อ 5 การตรวจสอบสภาพความบาดเจ็บของผู้ป่วย ดูว่าเขาเป็นมากหรือน้อย เราเป็นน้อยก็ไม่ต้องส่งโรงพยาบาล ข้อ 6 ให้ความมั่นใจกับตัวเองว่าจะช่วยเหลือเขาได้ ข้อ 7 ป้องกันและแก้ไขในภาวะวิกฤตต่างๆ ข้อ 8 อย่าให้ผู้บาดเจ็บที่ไม่รู้สึกตัวดื่มหรือกินของสิ่งใดๆเข้าไป ขอบคุณครับ สุภาพรครับ
2. การปฐมพยาบาลคนเป็นลมสำลัก เลือดกำเดาออก สะอึกและเป็นตะคริว 2.1 การปฐมพยาบาลคนเป็นลม อาการเป็นลมหมายถึงภาวะที่สมองขาดเลือดเลี้ยงชั่วขณะหนึ่ง อาการที่พบคือหน้ามืด ใจสั่น เวียนศีรษะ อาการเป็นลมมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ที่พบบ่อยๆได้แก่ ลมธรรมดา ลมแดด และลมร้อน ลมธรรมดา เกิดจากร่างกายของเรานั้นอ่อนเพลียและเหนื่อยมาก การถ่ายเทไม่ดี อากาศมีอาการหน้ามืด เวียนศีรษะ หน้าซีด และเหงื่อออกมาก ชีพจรจะเบาลง และอาจจะหมดสติได้ การปฐมพยาบาลของลมธรรมดา 1. ถ้ารู้สึกหน้ามืดใจสั่นให้รีบนั่งลงหายใจลึกๆ 2. ถ้ามีอาการมากไม่สามารถทรงตัวได้ ช่วยให้นอนลงในท่าหงาย 3. ขยายเครื่องแต่งกายออก 4. ตรวจดูการหายใจและชีพจร ลมแดด เนื่องจากอยู่กลางแดดเป็นเวลานานมากๆ กระหายน้ำมากเพราะร่างกายสูญเสียน้ำไปมาก การปฐมพยาบาลลมแดดให้เคลื่อนย้ายเข้าไปในที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก และขยายเครื่องแบบออก ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดบริเวณใบหน้าและตัว จะทำให้ร่างกายอบอุ่นลง อาการสำลัก มักเกิดขึ้นกับเด็กเพราะเด็กมักจะทดสอบสิ่งต่างๆโดยการใส่ปาก แล้วเด็กจะเกิดอาการสำลักขึ้น การช่วยเหลือโดยการให้ผู้สำลักนั้นอยู่ในท่าที่สบายที่สุด โดยการยืนโน้มตัวลงไปข้างหน้า เลือดกำเดาออก มีสาเหตุมาจากความผิดปกติของเลือดและระบบไหลเวียนของเลือด และเกิดจากการผิดปกติของจมูก เกิดจากการถูกกระทบกระแทกอย่างรุนแรง สะอึก มีสาเหตุมาจาก 1. รับประทานอาหารอย่างรีบร้อน 2. ในวัยเด็กเกิดจากการดูดนมเร็วเกินไป 3. เกิดจากความเครียด การปฐมพยาบาลให้หายใจเข้าออกลึกๆหลายๆครั้งและดื่มน้ำมากๆ ตะคริว เกิดจากการหดตัวอย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อติดต่อกันเป็นเวลานาน มีสาเหตุมาจากการได้รับความเย็นจัดทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่ได้ การที่ร่างกายเสียเหงื่อมากและกล้ามเนื้อทำงานหนัก การปฐมพยาบาลคือทำให้กลุ่มกล้ามเนื้อที่หดตัวอยู่นั้นคลายตัวออก เชิญคุณอรภาค่ะ
3. การปฐมพยาบาลผู้ได้รับสารพิษ สารพิษคือ สารพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของคนเรา ซึ่งเราอาจแบ่งสารพิษตามชนิดออกฤทธิ์ในการทำอันตรายต่อร่างกาย สารพิษเข้าสู่ร่างกายได้ 4 ทางคือ 1. การรับประทานหรือกลืนกินเข้าไป 2. การสูดดม 3. การฉีด 4. การสัมผัสทางผิวหนัง การปฐมพยาบาลได้แก่ ถ้าผู้บาดเจ็บรู้สึกดี เราต้องพยายามถามเขาว่ากินหรือกลืนสารพิษอะไรเข้าไปเพื่อจะได้ทำการปฐมพยาบาล ผู้บาดเจ็บที่ได้รับสารพิษจากการถูกกัดต่อย สารพิษที่เข้าสู่ร่างกาย โดยการถูกกัดต่อย พิษจะเข้าสู่กระแสเลือดทันที เช่น งูพิษ หรือพิษจากแมลงที่มีพิษต่างๆ เช่น ผึ้ง ต่อ แตน เป็นต้น จึงควรปฐมพยาบาล เพื่อห้ามการแพร่กระจายของสารพิษ โดยนำผ้ามารัดเหนือบาดแผล สารพิษที่ได้รับโดยการสัมผัสส่วนใหญ่จะเป็นพวกพืชที่มีพิษ เช่น พวกตำแย เถาพันธุ์ พืชพวกนี้จะมีสารเคมีบางชนิดที่ทำให้เกิดอาการคัน เป็นผื่น การช่วยเหลือโดยการล้างบริเวณที่สัมผัสกับสารพิษด้วยน้ำหรือสบู่หลายๆ ครั้ง อมรภู
แบบของการพันผ้าชนิดม้วนมีดังนี้ 1. พันเป็นวงกลม 2. พันเป็นเกลียว 3. พันเกลียวย้อนกลับ 4. พันเฉียง 5. พันเป็นเลขแปด 6. พันทบกัน การพันผ้าชนิดม้วนแบบต่างๆ 1. การพันเป็นวงกลม 2. การพันเป็นเกลียว 3. การพันเป็นรูปเลขแปด 4. การพันทบกัน ทักษะการปฐมพยาบาลโดยการพันผ้า ในการปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุ ขั้นตอนที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการพันผ้าโดยผ้าที่นำมาใช้ในการพันบาดแผลมีหลายชนิดด้วยกัน เช่น ผ้าพันคอ ผ้าเช็ดหน้า เป็นต้น ความมุ่งหมายและประโยชน์ของพันผ้า 1. เพื่อยึดผ้าปิดแผลหรือใช้เป็นเฝือกชั่วคราว 2. เพื่อยึดพยุงหรือรองรับอวัยวะส่วนนั้นให้คงที่ปลอดภัยจากการกระทบกระเทือน เช่น ที่แขนหรือข้อของอวัยวะ 3. เพื่อห้ามเลือดโดยใช้แรงกดของผ้าพันทบลงบนตำแหน่งที่มีเลือดออก 4. เพื่อป้องกันบาดแผลจากการสัมผัสเชื้อโรค หลักในการพันผ้า 1. บริเวณที่พันจะต้องแห้งสะอาด ถ้ามีบาดแผลตกแต่งบาดแผลด้วย 2. ไม่ปล่อยให้ผิวหนังติดกันใช้ผ้าก๊อซหรือสำลีตามบริเวณที่ เลือดออก 3. อวัยวะที่พันจะต้องอยู่ในท่าที่สบายไม่เกร็งกล้ามเนื้อ 4. การพันผ้า พยายามยึดหลักหรือข้อที่ใกล้ที่สุด เพื่อป้องกันผ้าหลุด 5. การเลือกผ้าควรเลือกให้ขนาดเหมาะสมกับอวัยวะที่จะพัน ขอเชิญคุณอรนภาครับ
การใช้ผ้าพันชนิดผ้าสามเหลี่ยม ผ้าสามเหลี่ยมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากในการปฐมพยาบาล เพราะสามารถนำมาใช้ได้ทั้งในรูปของผ้าสามเหลี่ยม และประยุกต์โดยการพันใช้แทนผ้าชนิดม้วนก็ได้ การใช้ผ้าสามเหลี่ยมในลักษณะต่างๆกับอวัยวะต่างๆ 1. ทำผ้าคล้องแขนใช้สำหรับรองรับข้อศอกแขนท่อนข้างล่างข้อมือ ในรายที่ได้รับบาดเจ็บกระดูกหัก และเข้าเฝือกชั่วคราว 2. ใช้เป็นผ้าคล้องแขนขนาดเล็กรูปสามเหลี่ยมเพื่อช่วยปลายมือปลายแขนขึ้น 3. การใช้ผ้าสามเหลี่ยมพันอวัยวะส่วนอื่นๆ ได้แก่ ศีรษะ ขากรรไกร ที่ตา เข่าและข้อศอก เป็นต้น เชิญคุณสุภาพร
สรุปนะคะ อุบัติเหตุและอุบัติภัยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การเรียนรู้เรื่องการปฐมพยาบาลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยลดการบาดเจ็บหรืออาการเจ็บป่วยได้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงยังสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ไม่ทราบว่ามีคนมีอะไรจะถามเพิ่มไหมคะ
คอลเซ็นเตอร์ 15
ค่ะ ถ้าไม่มีกลุ่มของดิฉันก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ